ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลาย เอฟ ซี ของป๋าจอนนะครับเด้อทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ทีมงานป๋าจอนสิได้ไปถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับฟาร์มงัวของ จ่าสรพงษ์สังสนานะครับ เฮามาไปเบิ่งนำกันครับว่าฟาร์มงัวบราห์มันเลือดร้อยเป็นจังไดไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับเด้อเดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อมามาครับมาเบิ่งฟาร์มงัวของจ่าสรพงษ์สังสนา ครับที่ตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เด้อไปไปไปนำกันครับ ไปเบิ้งครับไปเบิ้งครับเดี๋ยวผมสิท้ายให้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเด้อครับเด้อไปสัมภาษณ์เพิ่นมื้อ
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีสรพงษ์สังสนาครับ หรือว่าจ่ายง เป็นเจ้าของฟาร์มวัวที่บราห์มันเลือดร้อยที่บ้านพุเตยตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นหมอผสมเทียมวัว วันนี้ผมมีข้อแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรชาววัวทุกท่าน ให้ได้กำไรจากการเลี้ยงวัวทำอย่างไรหนึ่งคัดแม่พันธุ์อย่างไรเราถึงจะเลี้ยงได้นานและได้ให้ลูกทุกปีสองมีวิธีการอย่างไรคลอดรอดแล้วโตสามวิธีการ อย่างไรทำให้ วัว ได้ลูกทุกปี แล้วก็ทำอย่างไร จะให้ได้ลูกตัวเมีย นะครับมีวิธีการบำรุงรักษาดูแลแม่พันธุ์และการดูแลลูกคลอดออกมาดูแลอย่างไร และก็อาหารและสิ่งสำคัญที่สุดกับวัวในฟาร์มผมไม่มีผอมสักตัวครับนี่คือ
เออ
สิ่งที่ผมผลงานที่ผ่านมาผมผสมเทียม สิบแม่บางฟาร์มนะครับได้เฉลี่ยได้ลูกตัวเมียเพศเมียลูกสาว
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น่าจะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็มีหลุดเป็นตัวผู้บ้าง
โอ้ผม
เป็นน้ำเชื้อหลอดละหมื่นก็ยังหลุดเป็นตัวผู้ได้แต่ผมทำเต็มที่ผมใช้ความสามารถที่มีทำทำอย่างไรให้เป็นตัวเมียได้และทำอย่างไรจะให้พี่น้องเกษตรกรได้กำไรจากการเลี้ยงวัว
โอ้
ครับแต่ก่อนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะผม ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงวัวไม่มีความรู้เรื่องการเลี้ยงวัวเลยไม่ว่าจะเป็นวัวฝูง หรือว่าวัวสายพันธุ์ปัจจุบันผมเปลี่ยนมาเลี้ยงเลือดร้อยบราหมันนะครับเริ่มแรกผมเลี้ยงวัวฝูงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตถูกพ่อค้าถูกบุคคลทุกอย่างเอาเปรียบและก็ถูกหลอก พูดง่ายๆว่า
ทำหลายๆอาชีพผ่านมาใช่ไหมครับมี
ครับอาชีพที่ผ่านมาก็เริ่มแรกลองผิดลองถูกจากการทำอ้อย
ทำหลาย
ทำอ้อยขาดทุนครับเนื่องจากก็มีหลายปัจจัย คือ พื้นที่ผมอาจจะไม่เหมาะแล้วก็การลงทุนมันไม่มีอะไรทุกอย่างต้องลงทุนด้วย เหล็ก ลงทุนสูงเพราะอ้อยเป็นอุตสาหกรรมหนักก็เลยหันมาจากการเลี้ยงวัว เลี้ยงวัว ก็ลองผิดลองถูกครับถูกเขาหลอกถูกก็ต้มมาเยอะ อ่าวัวตำหนิวัวทุกอย่าง นายฮ้อยมา โดนหลอกมาเยอะครับก็เลยมาเริ่มต้นด้วยตนเองก็ไปเรียนเป็นหมอผสมเทียมบ้าง จนผมมาจับจุด การเลี้ยงวัวเนื้อ กับวัวสายพันธุ์ ขนาดวัวเนื้อห้าสิบตัวผมมีแม่พันธุ์ห้าสิบแม่ เวลากินกินเยอะ แต่เวลาขายได้ไม่เท่าวัวสายพันธุ์สวยงามขายลูกวัวผมเลยจับจุดว่าถ้าอย่างนั้นเราเอาห้าสิบแม่วัวไล่ทุ่งเอาออก แล้วมาจับเป็นวัวเลือดร้อยบราห์มัน เสร็จแล้วก็เอาไว้ขายลูก ขายพันธุกรรม ให้พี่น้องเกษตรกรแบ่งไปเลี้ยงเช่นเวลาออกลูกตัวนึงเนี่ยเลี้ยงลูกวัวฝูง สามตัวสี่ตัวก็ยังไม่ได้แสนสมัยก่อนทุกวันนี้ผมเลี้ยงบราหมันเลือดร้อยขอให้เป็นตัวเมียนะครับสีแดงลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง และผมผสมเทียมเองเนี่ย ถ้าอยากจะขายตัวละหนึ่งแสนบาท ยังไม่ได้ตัดสายสะดือเลยครับจองตั้งแต่อยู่ในยังไม่ได้ตัดสายสะดือลูกวัวโอนบัญชีมาเลยถ้าหนึ่งแสนบาทมีแน่ๆผมขายเกลี้ยงตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ อยู่ในข้อความผมไม่มีตัวผู้เลยครับมีแต่ตัวเมีย
แต่แต่โชคดีอย่างคือว่าการเลี้ยงวัวนี่ เราตั้งราคาเองใช่ไหมคุณจ่า
ถูกต้องครับการเลี้ยงวัวเป็นอาชีพที่คนมองข้าม
อืม
มองข้ามอย่างถนัดเป็นอย่างไรเขาถึงมองข้ามครับคือเลี้ยงวัวเป็นอาชีพที่เราตั้งราคาเองได้
อืม
เวลาเราไปขายอ้อยขายมันเราตั้งราคานี้ได้ไหมครับไม่ได้ครับเขาตั้งให้เราเรียบร้อยเผลอกินเกงโกงกิโลเราอีก
อืม
แต่มาเลี้ยงวัวบะมั่นถูกเลยไม่ขายเลี้ยงโตไปเรื่อย
อืม
มันยิ่งโตไปหน้ามันยิ่งราคาเพิ่มไม่ใช่ว่าลดลงนะครับ
อืมอืม
ไม่เหมือนหมูไม่เหมือนอย่างอื่น นะครับ
อืม
พี่น้องครับนี่คืออุปกรณ์การผสมเทียมเบื้องต้นของผมนะครับคือถังน้ำเชื้อบรรจุไนโตรเจนเหลว อยู่ข้างในนี้อุณหภูมิติดลบที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ เย็นจัด ไนโตรเจนเหลวนะครับแล้วก็บรรจุน้ำเชื้ออยู่ในหลอดแหลกน้ำเชื้ออยู่นี่ห้าหกหลอด น้ำเชื้ออยู่ในนี้ร่วมแสนบาทนะครับเพราะว่าผมซื้อน้ำเชื้อแต่ละตัวผมใช้พ่อพันธุ์ที่ มีราคาแพง นะครับเพื่อจะเน้นให้พี่น้องเกษตรกรเรา ได้ลูกวัวที่มีคุณภาพพ่อวัว ที่สวยงามให้ลูกสวยงามออกมาสีแดงผมจะเน้นหนึ่งแดงนะครับ สองผมจะดูแม่พันธุ์ ถ้าแม่พันธุ์ตัวเล็กผมจะเน้นพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ดึงขึ้นมาแต่สำคัญคือแรกคลอด ต้องคลอดเป็นลูกตัวเล็กนะครับพอมาโตข้างนอกอย่าคลอดมาผมจะเลือกไม่เลือกพ่อพันธุ์ที่โตในท้อง แล้วคลอดยากแม่พันธุ์ตายลูกเสียอย่างนี้ไม่เอาครับผมเลือกแม่พ่อแม่พ่อพันธุ์แต่ละตัว ผมคัดแล้วเช่นตอนนี้ผมอยู่ในคอกอ่าอยู่ในถังผมมีออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ซึ่งพี่น้องเกษตรกรไทย ที่เลี้ยงวัวสามารถสัมผัสได้นะครับชุดนึงก็ห้าหกพันบาท นะครับผมจะโชว์นิดนึงนะครับเพื่อเป็นการ แสดงให้ดูว่าเรามีจริงนี่คือน้ำเชื้อออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ครับสีแดงจุกน้ำเงินพวกนี้ก็จะเป็นทศพลอะไรก็แล้วแต่คะไปแต่สีแดงนี้คือน้ำเชื้อแพงครับออกฟอร์ดหกศู สี่ผมโชว์ให้ชมนี่หนึ่ง rack นะครับ
อืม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  ของ
rack ที่สองก็คือตัวอย่างที่เป็นน้ำเชื้อที่ดีคุณภาพ อย่างเช่นเจ้าการเมืองลูกผมลูกวัวผมเดี๋ยวพาไปดูคลิปต่อไป สีแดงแป๊ดเม็ดมะขามคือนี่นะครับ เจ้าการเมืองสามสามห้าสี่ครับ อยู่ใน
ภาพจริงเสียงจริงนะเนี่ย
ใช่ครับ ผมขออนุญาตแป๊บนึงเพราะว่าผม
ได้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 ครับ
แป๊บนึงนะครับนี่คือผมจะชมนี้ rack หนึ่งคือเจ้าการเมืองผมนำมาเป็นร้อยหลอดครับ หลอดละห้าร้อยบาท
อืม
ดูครับ สีชมพูครับ
อืม
นี่คือเจ้าการเมืองสามสามห้าสี่ผมเหลือแค่นี้ เหลือไม่ถึงยี่สิบสามสิบหลอดนะครับ เพราะว่าสินค้าคุณภาพ <coughs> และก็มีแยกเพศครับ
อืม
แยกเพศของ
เอาเอาเอาอยากดูแยกเพศดิครับนี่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 
อ่าแยก แยกเพศของเซ็กซิ่งไทยแล้วก็มีแยกเพศนอกอยู่ในนี้ครับ
ที่เกษตรกรก็
อ่าที่ที่ซื้อมาแล้วก็ฝากไว้ตัวนี้หลอดหลายตังค์ครับ อ่าตัวนี้ก็สีแดงอ่าสีแดงนี่คือพวกนี้คือทศอ่าพวกล็อกกี้แยกเพศ แล้วก็มีควาย ควายสีม่วง
ควายก็มี
อ่าควายก็มีขออนุญาตยกยกขึ้นยกลงนะครับ เพราะว่าควายก็มีครับน้ำเชื้อรีเบียมาเตอร์มีหมดแล้วก็ อ่าแยกเพศวัวมีทศพลมีแยกเพศของไทยเรานะครับ
อืมอืมอืม
เจ็ดสิบ ยี่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ทำให้เป็นตัวเมียได้
เอา โอ้นี่คือ ดูกันแบบของจริงเลยเนาะ
ใช่ครับคือเอาของจริงมาคุยเรามาพูดกันเราเราอย่าไปอ้างสรรพคุณที่มันเป็นไปไม่ได้
เราต้อง
จากผลงานที่ผ่านมาผมแสดงให้เห็นว่าผมทำได้
อืม
นะครับมีครูบาอาจารย์ครับครูบาอาจารย์เขาแนะนำท่านแนะนำมา นี่คือการเก็บถังน้ำเชื้อ
อืม
ถังนี้คือถังหกลิตรนะครับยี่ห้อ วาย ดี ของจีนนะครับของไชน่า หกลิตรนะครับ ถังสนามคือนำไปพกพาติดรถหลังรถไปได้เวลาผสมเทียมแต่ถังน้ำเชื้ออยู่ด้านนู้นถังน้ำเชื้อเก็บน้ำเชื้อ
เอานำได้ไปดูหน่อยสิครับ
อาเชิญป๋าเข้าไปดูเลยครับ ถังน้ำเชื้อสามสิบห้าลิตรครับเติมเดือนละหนึ่งครั้งเติมไนโตรเจนเหลวเดือนละหนึ่งครั้ง
อ๋อนี่นี่นี่ วันนี้นะครับนี่เติมโอซิเจนอะไรเดือนละหนึ่งครั้ง
ไนโตรเจนเหลวครับนั่นคือถังถังเติมไนโตรเจนเอาไว้เอามาเติมแต่ตัวนี้เป็น
เดี๋ยว
spare ตัวนั้นเราจะยกไปลำบากมันเป็นถังใหญ่ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับเดินทางไปเติมหรือ อ่าทางบริษัทน้ำเชื้อคือของเสี่ยตู่โชคนิรมิตฟาร์มเขาจะ อ่าเดินทางมาส่งเป็นบางเดือนบางบางเดือนยอดขายไม่ได้ท่านก็ไม่ได้มาส่งผมก็ต้องเดินทางไปเติม
อื
นะครับก็คืออย่างที่เรียนให้เข้าไป
ม ถ้าพี่น้องสนใจล่ะครับ สนใจอยากจะผสมอยากอะไรที่อยู่ที่อะไร
ครับ ในเขตเพชรบูรณ์เรานะครับไม่ว่าเพชรบูรณ์นครสวรรค์ชัยภูมิผมไปหมดนะครับลพบุรี อ่าอยากผสมเทียมกับหมอสรพงษ์อยากได้ลูกตัวเมียให้ทักมาครับผมกล้าพูดได้เลย
อืม ขอขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ได้ครับศูนย์แปดสองครับ หนึ่งหกแปด ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งครับหมอสรพงษ์ผู้เตยวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ครับ